กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม
อืม
วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องเห็นตลอด
อืม
เข้าวัดก็เห็น
ครับ
เข้าธนาคารก็เห็น
อ่า
เออ
ก็คือ
ครุฑ
ครุฑหรือพญาครุฑนั่นเอง
เออ
ว่าทำไมต้องมาอยู่ตามหน้าธนาคารบางแห่ง
ครับ
ในหนังสือราชการก็ต้องมีตราครุฑ
เออ
นะฮะบางทีตามวัดวาอารามต่างๆก็มีครุฑ
แต่เราแต่บางบางครั้งอริยบทของครุฑที่เราเห็นอะ
อืม
บางครั้งอริยบทก็
ต่างกันไป
ต่างๆกันนะ
โอ
เอ้ อ
นะอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้น่าสนใจ
ครับผม
ต้องหาผู้ที่รู้เรื่องครุฑครับ
เขาเคยบินคนนี้
เดี๋ยวบินพร้อมเลย
คนนี้บินไปทั่ว
นั่งเครื่องบินหรือบินเองเขาบินเองได้เหรอโอ้ถ้าบินอ๋อถ้าบินเองได้น่าคุยเลย
นั่งเครื่อง ต้องคุยรู้เกี่ยวกับเรื่องครุฑเลยฮะ
อ่า ครับผม
ครูไก่ครับดรสุรัตน์จงดาครับ
นี่
น่าบินมาเลยไหมล่ะ
ลำมาแบบ
ครูไก่มาด้วย
ลำบินมาเลยใช่ไหม
อ๋ออันนี้บินเป็นครุฑ
ท่าใช่ไหมครูอันนี้ท่านะ
ถ้าครุฑในการแสดงโขนเนี่ย
อ๋ออ๋อครูครุฑที่เขาอยู่ในในรามเกียรติเหมือนกันเหรอฮะ
เออ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวครูจะนั่งคุย
หรือว่า
ก็ต้องบอกให้ยืนให้ทำท่าทำท่าเลียนแบบ
ช่วยหน่อยโถ แล้วก็ลงไปทำไมเรา
ก็มันต้องเป็นตาครุฑอย่างนี้นะครับเนี่ยท่าครุฑในการแสดง
อ๋อ เป็นท่า
อ้าวครู
ครับ
อยากอยากฟังตำนานพญาครุฑ
อ่ะตำนาน
จ้า
ถ้าถามผมเนี่ย
อ่า
อืม
ผมก็คงจะคิดถึงเรื่องกากี
กากี
กากีอ่ากากี
อ่า
อืม
อันนั้นเนี่ยเป็นครุฑอยู่ในชาดกพุทธศาสนา
อ๋อ
อ่าอีกอย่างหนึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้เมื่อกี้กากีใช่ไหมผมบอกเป็นพุทธศาสนาพญาครุฑเนี่ยเป็นตำนานที่อยู่ทั้งศาสนาพราหมณ์ฮินดู
อีกอย่างนึงนะ
อืม
อ่าศาสนาพุทธ
ครับ
ครับ
ศาสนาเชนซึ่งเป็นตำนานของชาวอารยันหรือชาวอินเดีย
โอ
นะครับลักษณะของครุฑเนี่ยก็จะหนึ่งเป็นคนครึ่งนกล่ะ
้ อ่า
หรือเป็นนกมันก็แล้วแต่คนจะจินตนาการ
อ่
อืม
อ่าเช่นหัวเป็นนกตัวเป็นคน
า อ่า
รูปตัวเป็นคนหมดทุกอย่างขาเป็นนก
อ่า
แต่ว่าต้องเป็นผู้ชาย
อ่า
อืม
อ่าอย่างเงี้ยก็มีนะครับมีหลายมีหลายอย่างหรือ
ครับ
อืม
หน้าเป็นนกตัวเป็นนก
อืม
ก็มีแต่ว่าอย่างน้อยๆก็คืออ่ะมีความผสมความเป็นนกเป็นคนเข้าไปละ
อืม
อ่า
ทีนี้ก็มีตำนานเรื่องของครุฑเนี่ยบอกว่าอันนี้ฮินดูกันนะฮินดูก็เชื่อว่าหรือพราหมณ์เชื่อกันว่าครุฑเนี่ยเป็นบุตรของพระมหากัสยปะเทพบิดรกับนางวินตานะครับออกลูกออกมาเป็นฟองไข่ครุฑมีพี่น้องน้องของครุฑชื่ออรุณ
อืม อืม
อรุณคนนี้มีครึ่งตัวไปเป็นอะไรรู้ไหมไปเป็นสารถีชักรถให้พระอาทิตย์เช้าเช้ามาเนี่ยแสงขึ้นมาอันแรกนั่นคือแสงของอรุณเทพบุตรเราถึงเรียกกันว่าอรุณแสง
อ๋อแสงอรุณ
อ๋ออรุณอรุณรุ่ง
อรุณมีครึ่งตัวจ้ะ
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์
แม่ครุฑแม่นาคนี่มีผัวคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็แก่งแย่งชิงดีกันบอกว่า
อืม
ให้ทายสีม้าพระอาทิตย์ถ้าทายผิดเนี่ยจะต้องมาเป็นทาสรับใช้
อืม
แม่พญาครุฑก็ทายว่าสีม้าพระอาทิตย์เป็นสีขาวแม่พญานาคก็บอกเป็นสีแดงนาคก็กลัวแพ้ก็ไปดูอ้าวผิดก็เลยไปพ่นพิษใส่แม่ครุฑก็ต้องไปตกเป็นทาสรับใช้แม่นาคต่อมาเนี่ยครุฑต้องไปเอาก็ถูกพวกนาคให้สั่งไปเอาน้ำอมฤตพญาครุฑก็จะต้องไปขโมยน้ำอมฤตมา
เอออืม
อ่า
บินไปก็ไปลักน้ำอมฤตจากสวรรค์ทีนี้พระนารายณ์รู้สิเนี่ย
อ่า
เพราะพระนารายณ์รู้ว่าเฮ้ยถ้าพญานาคพวกนาคมันได้น้ำอมฤตไปเนี่ยมันจะต้องมีฤทธิ์แรงมันจะต้องทำลายโลก
อ่า
พระนารายณ์ก็เลยมาขวางหน้าครุฑไว้
อ่า
แล้วก็ท้ารบว่า ไม่ให้เอาน้ำอมฤตไปครุฑบอกว่าจะเอาไปไปช่วยแม่ก็เลยเกิดรบกันขึ้นรบกันไปรบกันมาลบกันมาลบกันไปไม่แพ้ไม่ชนะมีฤทธิ์เท่าพระนารายณ์
อืม
เอ๊ะพระนารายณ์จะทำยังไงดีก็เลยบอกว่าเอางี้สัญญาสงบศึกเรามาทำข้อตกลงกันสงบศึก
อ่า
พระนารายณ์จะให้เกียรติครุฑคือครุฑยอมมาเป็นพาหนะของพระนารายณ์นะ
อ่า
พระนารายณ์จะไปไหนจะต้องทรงครุฑ
อืม
สองแต่ว่าพระนารายณ์จะให้เกียรติครุฑถ้าพระนารายณ์ประทับอยู่ที่ไหนครุฑจะต้องนั่งเหนือกว่าพระนารายณ์
โอ
อ่าค้รุฑเลยตกลงก็เป็นสัญลักษณ์ของนารายณ์ทรงครุฑหรือทรงสุบรรณ
ทรงครุฑ เออ
เป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยซึ่งถือว่าอวตารมาจากพระนารายณ์พญาครุฑถึงมาอยู่ในวัฒนธรรมไทย
เชื่อมโยงกัน
อืม
เชื่อมโยงกันนะคะ
ทีนี้ถ้าพูดถึงพอมาเชื่อมโยงแล้ว ครุฑกับความเชื่อของคนไทยล่ะครูมากน้อยแค่ไหนมีการบูชาไหมเคารพนับถือหรือว่าต้องต้องทำยังไง
บางคนก็บางคนผมเจอหลายคนบางคนแขวนแขวนครุฑ
แขวน
อ่าทีนี้ต่อมาเขาก็เชื่อกันว่าครุฑเนี่ยเป็นสัญลักษณ์หนึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้า
นะ
อืม
สองเราจะเห็นว่าครุฑเนี่ยมีพละกำลังมาก
อืม
นะ
อืม
ขนาดพระนารายณ์ยังแพ้ยังเสมอกันน่ะ
เสมอกันใช่
ยังเสมอกันมากนะสามพุทธก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเป็นโลโก้หรือเป็นตราราชการ
โอ้ใช่
อ่าเราจะเห็นตราครุฑ ต่างๆในประทับในหนังสือราชการ
ครับผม
โอ้
นะครับ
ครูเนี่ย
ครับ
แล้วบางทีผมเห็นครุฑบางทีก็ยืนอย่างนี้
ลักษณะใช่ไหมท่าทาง
อ่า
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 ยืนยืนอย่างนี้
ใช่
ชกขาเขานะ
อ่าตั้งเหลี่ยมไว้เออ
อ่า แล้วก็บาง บางก็อย่างนี้มีอย่างนี้เนี่ย
อ่ามีมีทีนี้ก็เลยใช้ตราครุฑก็เลยแยกกันระหว่างครุฑสองแบบ
อ่า
คือครุฑแบบหนึ่งคือหนังสือราชการทั่วไปที่ใช้ก็จะเป็นเท้าครุฑขึ้นไปอย่างนี้
อ่า
อืม
และอีกครุฑอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วย ของหนังสือราชการของสำนักพระราชวัง
ครับ
ก็จะเป็นครุฑเท้าลงมาชิดอย่างนี้
อ๋อเออ
อ่าให้ดูแตกต่างกันครับผมนี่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 
อืม เนาะ นะเราก็จะ
อ่า
ใช่
เห็นอย่างที่ครูบอกนะหลักๆก็คือหนังสือราชการ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สถานที่ราชการ
ใช่ครับ
อีกหนึ่งสิ่งก็คือ หน้าพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทาง
อ่าหนังสือเดิน
เออ
เอ
ทาง
อ
เออใช่ใช่ใช่ลืมคิดไป
เนาะ เอาวัน
ใช่
เออ
นี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูด้วยว่าพาสปอร์ตของต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ตราอะไร
เออ
ครุฑเหมือนบ้านเราไหม
ตามมาดูเลย
ก็จะมีหนังสือเดินทางและที่
พี่ไปต่อ ใช่ใช่
เออ
สำคัญด้านหน้าก็จะมี
ตา
ตราครุฑ
ตาของไทยอ่ะเป็นตาครุฑ
เออ
เพราะว่าเป็นตาสัญลักษณ์หนังสือราชการ
อ๋อออกโดยราชการออกให้
อ่า ใช่ราชการออกให้
อ่ะมาดูก่อนดูของไทยก่อน
อ่า ดูของไทยก่อน
และดูแต่ของต่างประเทศได้เขาเหมือนกับเราไหมอ่าอันนี้คุณผู้ชมคุ้นกันดีเลยนะ
ใช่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  อ่าจริงๆเนี่ย
อ่า
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าพาสปอร์ตเนี่ยมีหลายมีหลายสีนะมีแบบเล่มสีแดง
อ่า
สำหรับเจ้าหน้าที่การทูตนะการทูต
อืม
เล่มสีน้ำเงิน ที่จำได้นะเล่มสีน้ำเงินสำหรับข้าราชการเวลาผม
ครับ
อืม
เดินทางไปราชการเนี่ยผมจะได้เล่มสีน้ำเงินเล่มสีน้ำตาลหรือตอนนี้น้ำตาลอ่อนสักหน่อยก็จะเป็นสำหรับ
ประชาชน
ประชาชนทั่วไปนะครับ
อืมอ๋อจัดจัดหมวดหมู่โดยใช้สีเป็นตัวแยก
ใช่แต่นี้ตราสัญลักษณ์ของเราก็คือตราพญาครุฑ
ครับ
ซึ่งเป็นตราแผ่นดินหรือตราหนังสือราชการ
อืม
อ
ครับ
อ่าหนังสือราชการเราก็ใช้ตราครุฑอย่างที่อธิบายมาแล้วว่าครุฑมีความสำคัญอย่างไร
ืม อืม
อืม
อันนี้ก็จะประทับหัวจดหมาย ต่างๆเออหนังสือราชการ
อ๋อหนังสือ แบบบางที ที่หนังสือในองค์กรด้วยอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมฮะผม
ใช่ อ่าก็คือตาเหมือนตาตาประเทศไทยอ่ะตาด้วยว่า
ทำ
อ่าให้ให้รู้ว่ามาจากประเทศไทยนะ
ด้วยราชการ ประเทศไทยเนี่ย
ออกโดยความเชื่อ
ทำ
รัฐบาลไทยนี่แหละ
มั่นนะ
ประเทศอื่นเขามีเราเรียกสัตว์ปีกไหม
อืม มีสิ
อืม
ทำไมคุณเสียงดังๆด้วยอะ
<laughs> เอาให้มันได้บ้างมีสิ
เหรอมีใช่ไหม
อ๋อ
เออด้วยความแล้วมีประเทศที่ใช้ตราครุฑเหมือนเราด้วย
เหรอฮะ
มีเหรอ
เออมีทั้งสัตว์ปีกมีทั้งตราครุฑเหมือนเราด้วย นะ
อ๋อ
ผมผมอยากรู้ประเทศไหนใช้ตาตราครุฑเหมือนเรา
ตราครุฑเหมือนเราใช่ไหม
อ่า ผมว่าข้างบ้านแน่เลย
ข้างบ้านเราประเทศอะไรให้ทาย
ว่าอ่ะสปลาว
ไม่ใช่ <laughs> สปป
อ่า กัมพูชา
ไม่ใช่
เวียดนาม
ไม่ใช่
เมียนมา
ไม่ใช่
ผมบอกเถอะ
มีข้างไหนของเราอีกเนี่ย
เอออินโดนีเซีย
อินโดนีเซีย
เฮ้ย
กำลังจะบอกเลยแหม
โอ้โห เหรอมาถูกก็ตอน
ตายแล้ว ตอนสุดท้ายแล้ว
มาตอนถูกก็ถูกแล้ว
ตอนถูกแล้วเนี่ย
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียเขาใช้ตราครุฑใช่
เฮ้ยเหรอครู
อ๋อเหรอ
เอออินโดนีเซียเป็นประเทศที่ปัจจุบันเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแต่ใช้สัญลักษณ์ตราครุฑเราไปดูกันไหม
อ๋อ อืม ครับ อ่ะไหนดู
นะ
อ่าเดี๋ยวจะได้อธิบายอ่าอ้าวอันนี้เลยนี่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 
ขอดู ดูดูโฉมหน้าอ๋อนี่
นี่ไง
ได้นี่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 อินโดนีเซียเนี่ย
นะ อินโดนีเซีย
Republic อินโดนีเซีย
อ๋อนี่คือ
นี่คือตราการูดา
ก็คือ
เป็นชื่อเรียก
ครุฑรา
ครุฑ
อ๋อ
การูดา
พาการุดา
การูดาปัญจศีรา การูดาคือพญาครุฑ
อืม
ปัญจศิราคืออะไรรู้ไหมปัญจะคือ
ห้า
ห้าปัญจะหรือเบญจะแปลว่าห้าศีลาคือศีล
ครับ
ก็คือข้อกำหนดหรือขอบเขตของอินโดนีเซียมีพญาครุฑเป็นพลังอำนาจ
ครับ
ครับ
ด้วยเหมือน
ผม
ผม
กันกับของไทย
ครับ
อืม
ต่อไปครับคือ
นะครับ ไม่เกี่ยวกับครุฑแต่ว่าครุฑเนี่ยก็พัฒนามาจาก อินทรีใหญ่ใช่ไหม
อืม
ได้แบบอย่างเนี่ยก็คือนกยักษ์นกใหญ่นกอินทรีนกเหยี่ยว
นกมีพลัง
อยู่ในหมวด
มี
นะ
เดียวกันละครู
พลังอยู่ในหมวดเดียวกันประเทศอะไรอีกที่ใช้ตาสัญลักษณ์นกเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
อเมริกาไง
เอ
อ่า
อเก่งมากความรู้รอบตัววิชาสังคมได้เกรดเท่าไหร่ <laughs> United States of America ใช้รูปนกอินทรีเป็นสัญลักษณ์
ไม่ผมอ่านดู
อ๋อนกอินทรี
ของประเทศเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าเดิมเนี่ยอเมริกาเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษคือคนอังกฤษเนี่ยก็จะอพยพมาอังกฤษไอร์แลนด์ฝรั่งเศสก็อพยพมาสร้างบ้านเมืองใหม่ต่อมา อเมริกาประกาศอิสรภาพแล้วก็ทำสงครามกับอังกฤษเชื่อว่าตอนนั้นก็เป่าแตรปลุกทหารเพื่อจะออกรบสู้รบใช่ไหม
อืม
แล้วนกอินทรีเนี่ย ก็ได้ยินเสียงแตรก็ตื่น มาแล้วก็บินว่อนแล้วก็ส่งเสียงแหบห้าวเหมือนกับว่าบรรดานักรบกล่าวขานว่าเป็นเสียงเรียกร้องแห่งเสรีภาพ
อื
อ่าอเมริกาก็ใช้สัญลักษณ์ของนกอินทรี
ม
เป็นสัญลักษณ์ของประเทศและเป็นตาของประเทศครับยังมีอีกประเทศที่ใช้โลโก้ที่เป็นรูปนกนกอย่างเงี้ย
ผมรู้
ก็คือ
ครับ
เม็กซิโกอยู่ใต้อเมริกาลงมาอีกเม็กซิโกก็ได้แรงบันดาลใจจากตำนานของชาวแอสเท็กตามเรื่องราวกล่าวขานบอกกันไว้ว่าชาวแอสเท็กได้ออกเดินทางไปทั่วบริเวณอินโดนีเซียแล้วสัญลักษณ์ของนกที่กำลังจิกกับอสรพิษหรือจิกงูอยู่
เออ
นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ
อืม อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
นี่แล้วก็มีต้นกระบองเพชรอยู่เห็นไหม
อ๋อนี่นี่งูนี่งูอ๋อคาบอยู่
มีงูอยู่ นึกถึงตราครุฑเราไหมบางทีเราก็จะเจอครุฑกำลังทำอะไรอยู่ยุดนาคอยู่
อ๋อ
นาคก็เป็นสัญลักษณ์ของอะไรงู
อ๋อเออ
งู
ครุฑก็คือสัญลักษณ์ของเหยี่ยวหรือนกที่กำลังกินงูอยู่เหมือนกัน
อ๋อ อ่ะต่อไป
ต่อมาครับอันนี้
ต่อไปต่อไปที่คนเห็นบ่อยๆแล้วก็เป็นสัญลักษณ์มาตั้งแต่เดิมก็คือเยอรมันอาก็คือรูปนก
อืม่
รูปนกอินทรี
อืมอืม
นะจริงๆมันคือรูปเหยี่ยวตาแผ่นดินของเยอรมันหลายคนคิดว่าเป็นนกอินทรีเพราะว่าทีมฟุตบอลเยอรมันไงเราจะเรียกอินทรีเหล็ก
อินทรีเหล็ก
อิสราเอลเออ
อ่าตราเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของ ราชวงศ์ในยุโรป
อ๋อ
เกือบทุกราชวงศ์นะตาเหยี่ยวเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรโรมัน
อืม
แต่เยอรมันปัจจุบันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของรูปเหยี่ยวเหมือนกันนะครับก็มองเห็นอยู่อันนี้ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยอเมริกาทางฝั่งยุโรป
อื ม ครับ นะ โซนยุโรป
ส่วนยุโรปทีนี้ฝั่งทาง
ตอนออก
ตะวันออกกลางไหนอ่ะเราไปดูกันมีอีกมีเหยี่ยวอีก
ทางนี้ใช่ไหมอ่ะ ก็ยังเป็นโซนเดียวนะอุ้ยลักษณะก็คล้ายๆกันนะ
อ่า คล้ายคล้ายคล้ายกันเพราะว่าเป็นโซนประเทศที่
อืม
อยู่ในโซนเดียวกันก็เป็นรูปลักษณะเหยี่ยวเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นของอียิปต์นะครับไม่ว่าจะเป็นของอิรักไม่ว่าจะเป็นของเยเมนก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบเดียวกันหมดก็คือเป็นรูปเหยี่ยวเหมือนกัน
อื ม
แล้วก็พี่สังเกตไหม
นี่ใครจะพูดถึงว่าคนอาหรับส่วนมากจะเลี้ยง
เหยี่ยว
เลี้ยงเหยี่ยว
อืม
อ่าเขาเป็นสัญลักษณ์ของ
เหยี่ยวสิงโตเสือพวกนี้
เหมือนเหมือนเหมือนเป็นสัตว์คู่คู่บารมีของเขาใช่ไหม
ใช่แต่ว่า ใช่คู่บารมีแล้วก็มันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนเป็นสัญลักษณ์ของความเก่งกล้าไง
เออ
ก็ส่วนตัวผมคิดคิดคนเดียวนะผมเห็นเนี่ยน่าจะเป็นผมคิดว่าอ๋อก็เป็นสัตว์ที่มีปีกไงมันก็จะโบยโบกโบยบินไปนู่นไปนี่
อืม <laughs>
เดินทาง
เป็นการเดินทาง
ไม่ใช่เป็นเป็นตราประเทศเลย
เออ อืม
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าอ๋อโลโก้หรือสัญลักษณ์ของประเทศนั้นๆนะครับที่ที่ใกล้
อืม ครับผม
อืม
เคียงกันมาจากที่มา
อืม
ครับ
เดียวกันนั่นแหละ
ครับผมนะ
ครับ
อืม
อ่ะก็ครบถ้วนนะคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเรามาคุยกันเรื่องนี้ผมว่าการที่เรามาคุยกันในหลากหลายเรื่องราวเนี่ย มันทำให้ผมว่าเด็กๆอาจจะไปไป search ต่อนะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วประเทศอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้ สัตว์ปีกล่ะ
อ่า มี
มีอะไรบ้าง
อ่าก็มีหลายประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออเนี่ยเราไปค้นหาต่อได้
ใช่
เนาะส่ง
อืม
อ่าญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ต่อการเรียนรู้เออเป็นรูปอะไรครู
เออ
เป็นรูปดอกซากุระอะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปกลีบดอกซากุระไม่มี
เออไม่ต้องเป็นสัตว์ก็มีเอ
เหรอ
อ่าถ้าเป็นจีนเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรนะเป็นโลโก้นึกออกเป็นดาวแล้วก็จะมี
อ
จัตุรัสเทียนอันเหมิน
อื
อ่าเป็นโลโก้พรรคประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
ม
โอ
ฮะ
อ๋อ
ก็จะ
้
ขึ้น
มีหลายๆต่างๆกันไป
ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ
ประเภทที่ใช้สัญลักษณ์ของชาตินะครับ
นะ แต่นี้ที่เรานำมาก็คือที่ใกล้เคียงกับของคนไทยก็คือ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่
ครุฑนั่นเอง
อ่าเราก็พูดถึงกลุ่มตระกูลครุฑนกอินทรีเหยี่ยวนะครับ
อ่า ครับผม
ครับผมอ่ะวันนี้เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพระยาครุฑ
อืม อืม
ครับ
อ่าและใบเดินหนังสือเดินทางพาสปอร์ต
ครับ
ครับ
ครับผมเอาวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับดรสุรัตน์จงดาครูไก่ครับขอบคุณคร
ผม ขอบคุณคร
สวัสัดีคัรับ
บ
บ
สวัสดีครับ
อ้าวคุณพระช่วยครับผมเจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่ง สิบโมงตรงครับทางช่อง Workpoint กดหมายเลข ยี่สิบสาม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ